คุณสุรนันท์รู้ไหมคะว่ากีกี้คืออะไร
ผมรู้เพราะว่าผมก็ Google เหมือนคนอื่นแหละ แล้วผมก็
<laughs> อย่างนี้ถือว่าแกหลุดประเด็นไหมคะ
เป็นแฟนไอ้มดแดงอยู่แล้ว เพราะว่า ผมดูมาตั้งแต่เด็ก
อืม
แต่ผมก็ไม่คิดนะ ตอนคุณวิโรจน์พูดผมก็เลยรีบไปดู เฮ้ยอ๋อเออใช่ว่ะ ใช่ไหมแต่ผมไม่แน่ใจ อันนี้ให้ผมเดานะ
ค่ะ
ผมว่าคุณภูมิธรรมรู้
อืม
คุณภูมิธรรมไม่ใช่คน ไม่ฉลาด
อืม
แกรู้แต่แกตั้งใจที่จะบอกว่า
อ่าแกตั้งเกมแบบนี้
พูดอย่างเงี้ย เออ
อืม
มันเป็นคำหยาบ
อืม
ผมไม่น่าเชื่อเลยว่าจะพูดอันนี้ออกมา
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แกไม่ยอมรับคำของคุณวิโรจน์
อืม
ทีนี้คุณวิโรจน์เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า เวลาแกอภิปรายหรือว่าแกตั้งโจทย์
อืม
แม้กระทั่งแกให้สัมภาษณ์เนี่ยบางทีมันมี ภาษาไทยเรียกว่าสองแง่สามง่าม บางทีก็นะ
ค่ะ อืม
แกก็หลุดอะไรออกมาอย่างเงี้ย คนก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ไม่ใช่ แต่จริง ๆแล้ว
อืม
ผมว่าอันนี้ความเก๋าพี่อ้วน
อืม
ให้แกผมว่าแกรู้
อืม
แกรู้ความหมายที่แท้จริงคืออะไร แต่แกตั้งใจที่จะบอกว่าคือ discredit ไง
อืม
คือเป็นรัฐมนตรีเนี่ยคุณมีหน้าที่ discredit ฝ่ายค้าน
ค่ะคุมเกมมาเป็นของตัวเอง
คุณเกมเป็นของตัวเอง
อืม
เพราะว่าพี่อ้วนต้องปกป้องนายก
ค่ะ
นะนายกมาตอบอย่างนี้ไม่ได้
อืม
นายกยังไม่เก๋าพอ